ก็ต้องขอกราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกคนทุกท่านด้วยนะครับผมตอนนี้นะครับคุณอยู่ช่อง Esc997 และตอนนี้ครับเราก็อยู่ในเกม FiveM Surf Luna City คุณผู้ชมฮะหลังจากที่สร้างตัวใหม่ทุกท่านก็จะมาอยู่ตรงนี้นะครับในตำแหน่งเดียวกับผมนะครับก็คือ center นะฮะคุณผู้ชมนะครับเดินมาด้านทางออกนะครับจะมี NPC นะแจกของขวัญเข้าเมืองนะครับให้คุณกดคุยได้เลยนะครับผมหลังจากที่คุณผู้ชมรับของเริ่มต้นแล้วนะครับผมให้คุณผู้ชมนะครับกด F2 นะครับเพื่อเปิดกระเป๋าขึ้นมานะครับภายในนะครับมันก็จะมี เงินให้ 10,000นะครับเป็นเงินตั้งต้นนะครับแล้วก็เป็นอังเปานะฮะ5ซองนะครับผมแล้วก็ลูน่าคา GC 1 กล่องนะครับแล้วก็ข้าวกล่องให้ 10 น้ำอีก 10 นะครับผมจริงๆเปลี่ยนจากน้ำโค้กเป็นน้ำท่อมได้ไหมฮะผมชอบมากเลยฮะ <laughs> โอเคเดี๋ยวผมต้องเปิดอังเปาก่อนนะครับว่าจะได้อะไรบ้างโดยการคลิกขวานะครับแล้วก็กด use ได้นะครับสำหรับผู้เล่นใหม่นะฮะ นาทีนี้ต้องเป็นเงินแดงแล้วคุณผู้ชม <laughs> เฮ้ย คริสตัลทองเลเวล3อย่างน้อยมันก็ดีกว่าเลเวล1เลเวล2นะฮะเราได้เลเวล3นี่ถือว่าสุดแล้วนะเปิดต่อฮะผมไม่แน่ใจนะครับว่าคริสตัลทองเอาไว้ทำอะไร เดี๋ยวต้องถามเพื่อนๆในเมือง ได้เงิน 1,000 ศัลยกรรมต้องยันฮีสันดานไม่ดีต้องยันหน้า <laughs> เฮ้ยผมชอบอันนี้ว่ะคุณผู้ชมนายไปไหนอะครับ
ผมว่าจะไปเมืองครับ
ผมไปด้วยดีครับคุณมีรถไหมฮะ
มีแต่รถเต่าอะครับ ตามมาเลยครับ
นายชื่ออะไร
ขยับออกหน่อยครับแป๊บนึงครับ
นายชื่อขยับออกเหรอ
ไม่ใช่ครับไม่ใช่
<laughs> ไม่ใช่เรานึกว่านายชื่อขยับออกไกลพอยัง
ได้เลยครับ
คือเราเพิ่งเข้าเมืองมาใหม่อ่ะนายเราไม่รู้ว่าต้องทำยังไงบ้างนายสอนเราได้ไหม
ผมก็มาได้ไม่ถึง3 วันเลยครับ
โอ้โหนาย3 วันเรายังไม่ถึง3 นาทีเลย
อันนี้จะไปทำอะไรนะครับ
เราทำอะไรก็ได้นายที่มันได้ตังค์อ่ะคือ
แต่ตอนนี้เหมืองน่าจะได้ตังค์ดีสุดมั้งครับ
เราเช็คราคาของกด F10 ใช่ไหมนาย
ใช่ครับ
มีหมูมีนมงัวมีพาแอปเปิลฮะโอเค นายชื่ออะไรนะเราเรียกนายว่าอะไรดีนายชื่ออะไรฮะ
ชื่ออาร์มครับชื่ออาร์ม
อาร์มสตรองหรือว่าอาร์มบิยองเช่ฮะ
อาร์มธรรมดานี่แหละครับ
<laughs> อ๋ออาร์มธรรมดาอาร์มเฉยๆนะครับเรียกสั้นๆว่าอาร์มใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ
แล้วถ้าเรียกยาวๆอะครับผม
อ่า
อาร์ม <laughs> เอ้ยแล้วผมไม่ต้องซื้อไอ้นี่ก่อนเหรอครับผมที่ขุดเหมืองอะ
ซื้ออยู่ครับ แต่ข้างบนมันน่าจะมีให้ซื้ออยู่มั้งครับ ตรง
โอเคครับ
ตะกร้าแดงเดี๋ยวผมพาซื้อในเมืองก่อนก็ได้ครับ
อ๋อได้ คุณผู้ชมถ้าใครที่เข้าเมืองมาใหม่นะครับมึงต้องมาซื้ออุปกรณ์ทำงานที่นี่ด้วยนะฮะรู้ไหม โอเคต้องทางไหนต่อครับอาร์ม
นี่ครับผม
ทางนี้เหรอ
กดซื้อได้เลยครับ
อ๋อ อาร์มเราต้องซื้ออันไหนอ่ะ
มันจะมีเขียนว่าใบอนุญาตขุดเหมืองอยู่อะครับ
ไม่มีมีแต่ขุดแร่
อ่าใช่ครับใช่ครับขอโทษครับขอโทษครับ
โอเคซื้อมาใช่ไหมเรียบร้อยอาร์มซื้อมาเรียบร้อยแล้วครับผม
ครับผมเดี๋ยวไปขุดเหมืองกันเลยก็ได้
ได้ไปลุย ซื้อแค่นี้ก็ทำงานได้เลยเหรออาร์ม
ใช่ครับ
เฮ้ยโคตรง่ายอ่ะอาร์มเห็นรถคันสีดำข้างหน้าไหม
เห็นอยู่ครับ
ขโมยได้ไหม
อ่าน่าจะไม่ได้มั้งครับ
อ๋อ
เดี๋ยว
ต่อยระวังเขาต่อยหน้า
เดี๋ยวเกมครับเดี๋ยวเกม
อ๋อเดี๋ยวเขาต่อยหน้านะ <laughs> โอเค คุณผู้ชมฮะเดี๋ยวผมต้องเปิดลูน่าคาร์นี่ก่อนจะได้รถแบบอาร์มนะฮะ โอ้ได้อะไรไม่รู้เลยเนี่ยรูปก็ไม่มี อาร์มแล้วคริสตัลนี่เอาไว้ทำอะไรครับผม
ขายได้ครับ แล้วก็มี ทำตู้ได้ครับ
หมายถึงตู้อาบนวดเหรอฮะอาร์ม
ตู้เซฟครับตู้เซฟ
อ๋อแล้วก็ไม่พูดให้มันเต็ม เฮ้ยอาร์มมีคนอยู่เต็มเลยว่ะ ไม่คนตั้งใจขับรถอ่ะ <laughs> ไม่หือไม่อือเลย
ถึงแล้วครับผม
แล้วทำไงต่ออาร์มต้องใช้ใช่ไหมต้องใช้บัตรก่อนใช่ไหม
ใช่ครับกดใช้บัตรเลยครับ
โอเคแล้วมันเก็บปะไปเก็บดีกว่างั้นนะปะ
ครับผม
คุณผู้ชมฮะคุณผู้ชมต้องกดใช้นะครับผมโดยการกด F2 นะครับแล้วก็กด use หลังจากนั้นก็เริ่มทำงานได้อ๋อนี่ไงมันเป็นโอ้เป็นคริสตัลขึ้นมาเลยเฮ้ยแจ๋วแจ๋วแจ๋ว ผมก็เริ่มทำการขุดเลยฮะ ผมได้ยินเสียงใคร เคาะคีย์บอร์ดแจะแจะแจะอยู่ ได้เศษคริสตัลนะครับผม
15 minutes later.
แล้วครับพี่ชาย
สวัสดีครับผม
พี่ชายมันก็ประเทศมาหรอครับ
ใช่ครับเพิ่งเข้าประเทศมาเลยครับ
เมื่อกี้เลยเหรอ
เมื่อกี้เลยครับ
เฮ้ยพี่ชาย
สดร้อนเลย
พี่ชายมาแก๊งอ่ะ
ไม่อะมาคนเดียวครับ
ใช่หรอ
ใช่ใช่ใช่
แล้วอีกคนหนึ่งอ่ะ
นั่นเหรอนั่นไอ้นั่นชื่ออาร์มเพิ่งเจอที่เซ็นเตอร์ก็เลยขอมันมาทำงานด้วย
อืมไปกับผมบ้าง
ไปไหน
ทำงานไง
มีสวัสดิการอะไรให้บ้าง
ไปคิดตั้นกันไงไปขายไปคิดตั้นกันไงไปขายอ่ะ
ฮะ เฮ้ยมันต้องมีสวัสดิการอื่นด้วยดิ
ยังไงอ่ะ
อย่างเช่นแบบมีเบี้ยเลี้ยงชีพอะไรอย่างเงี้ย
โอ้โหไปอยู่แก๊งผมเถอะ ถ้าอย่างนั้นอ่ะคือ
<laughs> นายชื่ออะไร
ชื่อซีดครับนะ
ผมอากงกงแบบกงขังอ่ะ
อ๋ออากง
<laughs> น่ะกงนั้นเลยกงนั้น
กง
อากงอากง
โอเค ไปนายกชื่ออากวง โอ้โห
ผมตั้งชื่อนี้เพราะว่าเวลาผมเข้ากรงขังผมจะได้ชินกับตัวเองไว้ ก็เลยชื่ออากง
เย้แชร์ รู้เรื่อง
เสียงของคุณด้วยเนี่ย
คุณผู้ชมฮะ ในขณะที่ผมกำลังทำเหมืองอย่างบ้าคลั่งอยู่นะฮะ ปรากฏว่า ไอ้อาร์มมันหายไปไหนไม่รู้ว่า <laughs> ผมที่รถมากับมัน เอ้ยเดี๋ยวก่อนหัวขาว
เอ้าว่า
ขอติดรถไปด้วยคนดิเราไม่มีรถมา
โอเคโอเค
แต่เรามีรถกลับ <laughs> ไปที่ต่อไปที่ทำเหมืองเสร็จแล้วเขาไปไหนต่อนะไป
ไปไหนอะ
ไปปูครับไปปู
นั่นแหละไปโพไซดอนน่ะ
โอเคครับ
โอเค
ผมจะไปเที่ยวหมอนวด
ชื่ออะไรครับเนี่ย
ผมชื่ออากงฮะกงที่แปลว่ากงขังอะครับ
อ๋อครับผม
ขอไปด้วยครับ
เออ
โอเคยกล้อไปเลย มันยกล้อได้ไหมคันนี้
ไม่ได้
อ๋อเฮ้ยแต่ผมดูมาจากไอ้ Fast and Furious มันยกล้อได้นะแล้วของคุณนี่ใส่สูท หล่อขนาดนี้อยู่แก๊งอะไรครับเนี่ย
ดักสปิริต
ฮะ กูแค่ถามชื่อแก๊งมึงโดดลงทำไมวะ เดี๋ยวก่อนนะ
เออ อะไรวะ
ผมแค่ถามชื่อแก๊งคุณถึงกระโดดลงจากรถเลยเหรอ
ไม่ใช่ อะไรวะกูโดนอะไรวะเมื่อกี้เออ โอ้โห
ตกลงอยู่แก๊งอะไรครับชื่อแก๊งอะไรครับ
อยู่ดิ ดาร์คสปิริตครับ
Dark Spirit ในประเทศลูน่าเนี่ยครับ แก๊งหลักๆเลยมีแก๊งอะไรบ้างครับที่แบบเป็นหลักๆเลย
ครับ มี ออสตา มีดาร์คสปิริตก็โอพีครับ
อ๋อ
แล้วก็ที่เข้ามาใหม่ก็คือ อะไรสปิน สุดเขียว
สปินสุดเขียว
ใช่
แล้ว
แล้วก็ฟ้าอ่อนเพิ่งเข้ามา
โอ้โหผมว่าผมต้องจดชื่อแก๊งแล้วล่ะ <laughs> ผมว่า
อูด
แต่ละชื่อมันยาวกันจังเลยฮะ
อูดดำ อูดดำเข้ามานานแล้วแต่เขาไม่เข้าประเทศกัน
ตอนนี้เรากำลังไปที่ไหนครับเนี่ย
ผมเอารถครับ
อ๋อมาเปลี่ยนรถ
ใช่
เฮ้ย นาย
อ่า
นั่น ผู้เล่นหรือว่า NPC
ผู้เล่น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 
หรือว่า ใช่เหรอ
ใช่ใช่ใช่
ผมเดินเข้าไปจีบเลยนะ
เอาเลยเอาเลย
เอาเลยนะ
เอาเลย
ผมเอาจริงๆนะ
เออ
ผมเอาเลยนะ
จะเออไปเลยไปเลย เขาชื่อมินเนี่ยนไปเลย
เขาชื่อมินเนี่ยนเหรอ
ใช่
เดี๋ยว เขาหายไปกับพุ่มไม้
เนี่ย
เฮ้ย
น่าจะตอบอ๋อ
เซนโตโน่ปะเนี่ย
ใช่
เฮ้ย คันนี้เท่าไหร่ครับเนี่ย
คันนี้ผมสุ่มได้ครับ
เฮ้ย ทำไมถึงจะได้คันนี้ฮะ
สุ่มกาชา
อ๋อกาชาปองเหรอ
ใช่มีสองคันในประเทศตอนนี้
เท่าไหร่เท่าไหร่เท่าไหร่
ผมเอาไป600อ่ะ
ได้เลยเหรอ600ก็
ได้ ได้มาสองคัน
เฮ้ย
ได้ อะไรวะเซนโตโน่แล้วก็อะไรแล้ววะ เดี๋ยวคิดก่อน
เออ
ฟอร์รารี่เออ
อ๋อ เฮ้ยของจริงโคตรสวยเลยคันนี้ เนี่ยจอดชิดอีกนิดนึงอะปั๊มระเบิดแล้วแหละชิดอีกนิดนึงเนี่ยระเบิดแน่ๆโอเคปะแล้วแต่งล้ออย่างเงี้ยมันไม่หายเหรอครับผม
ไม่หายครับ
เฮ้ย โคตรดีอ่ะ คือผมเคยเจอแบบบางประเทศใช่ไหมแบบมัน ล้อขอบอย่างเงี้ยมันหายนะ
อ่า อ๋อมันเป็นบางคันครับ
เออมันจะหายนะ
ใช่ใช่ใช่
ด้านหน้าขวามือเราคืออะไรเหรอนายรูปผีเนี่ย
อ๋อเป็นคิงคองครับผม
อ๋อมันเป็นคิงคองเหรอ
ใช่ครับ
สำหรับอะไรอ่ะเฮ้ยนายข้างหน้ามี หิวตีนวัยรุ่น <laughs> เมื่อไหร่เอาโทษทีนายโทษทีพอดีมันเคยชินอ่ะ
ไม่ ไม่เป็นไร มันจะตีผมไม่ได้
เอ้าทำไมฮะนาย
มันเป็นโรงเรียน
อ๋อ เขานัดวอกันนอกเมืองหรือว่าไงนาย
ไม่มันเป็นแก๊งโรงเรียนครับผม ก็คือเป็นเหมือน ดำแดงแล้วก็น้ำเงินครับ
ครับผม
เป็นกิจกรรมอะเอาง่าย
อ๋อผมเห็นแล้วมี
ๆอ่าใช่ใช่
ให้เลือก ให้เลือกสี่สีอะนะ
ใช่ครับใช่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 
มีซุดมีอะไรด้วยใช่ไหม
บูท บูทบูทบูท
ครับผมว่า
ไปไหนอะน้องไปไหนอะ
ไม่รู้พี่ผมหาพวกพี่อยู่ไหนกันนะ
โอ้โหมารถที่พี่ปะฟาร์มพี่ฟาร์มไม่เต็มละ
อะไรนะ
พี่ฟาร์มไม่เสร็จแล้วมาลงมา อ่ะ ไปเอาไปโพได้เลยนะ
อ๋อคุณผู้ชมเวลา
ครับ
แล้วก็เองก็ซื้อ
มีการ ให้ของกันนะครับผม
รถกับโซสักคันนึงเดี๋ยวรถพี่จะหมดแล้วพวกนี้
คือจะบอกว่า มันเป็นขึ้นรูปเลยนะฮะ
อ๋อรถฟาร์มเหรอนะ
ใช่ใช่เพราะพี่จะเอาคันนี้แหละ
ให้กุญแจก็ขึ้นกุญแจเลยอะไรเงี้ยนะครับ
โอเคครับโอเคครับ
โอเคโอเค
เดี๋ยว
เอ้ยไอ้ได้วงแหวนวะ
วงแหวนสีเหลืองนี่คืออะไรครับเนี่ย
มันเป็นแฟชั่นครับ
อ๋อแต่ก็คือว่าแรอยู่ใช่ไหมครับผม ของดีอะว่างั้นเถอะใช่ไหมฮะ
ของดีของดี
แล้วข้างหลังเรานี่คือหมอหรือเปล่าครับ
หมอมึงขับรถตรงนี้เอา
<laughs> โอ้ชนปิวเลย ตำรวจเมืองนี้ขับรถ เทพไหมฮะ
ก็ไม่เท่าไหร่อะ
เฮ้ย
แต่ยิงยางผมสียางติดอะ
เอ้ย ยิงยาง
สี่ล้อเลยอะ
โอ้โห
โดนสี่ล้อเลย
นั่นก็ถือว่าแม่นอยู่นะครับน่ะ
ก็ไม่เท่าไหร่
ตำรวจเมืองนี้เขาใช้ปืนจริงหรือว่าเขาใช้ปืนช็อตไฟฟ้าครับ
รถไฟฟ้า
เอาไฟฟ้าใช่ไหมครับ
ครับผม
มันมีคดีถึงร้ายแรงถึงขั้นใช้ปืนจริงไหมฮะ
ถ้าอย่างนั้นก็ต้องเป็น story ฮะ
อ๋อ อย่างเช่นสมมติว่าตำรวจ โดน
เป็น story กับตำรวจแล้วมัน
อ่า ตรงนี้คืออะไรครับเนี่ยตัวพี
ที่ process ครับผม
ทุกอย่างเลยเหรอหรือว่าไม่
ใช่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  บูธเองยังมี40,000เลยใช่ไหม อ่ะบูธ
อ๋อ crystal process
บูธ ไอ้บูธ
ครับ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 
เองมีอยู่40,000แล้วใช่ไหม
ใช่ใช่
อ่ารถมัน50,000เองมีตังค์ใช้ป่ะเดี๋ยวเบิกตังค์แก๊งก็ได้
งั้นเดี๋ยวผมฟาร์มไม่เป็นไร
รถพี่มันจะหมดแล้วไงพวกเนี้ย
เดี๋ยวผมซื้อรถรุ่นนี้เลยก็ได้
กัญชายังไม่นี่เลยยังไม่ได้เก็บเลย
ตอนเข้าเมืองมาครับเหมือน
ครับ
เห็น มีกิจกรรมด้วยครับผมที่นายบอก ว่า
อ๋อ ผมข้ามไฟอะนะ
ใช่ใช่สงครามฝ่ายผมอยากไปสัมผัสดูว่าเป็นยังไง
อ๋อค่อยเล่นวันเสาร์ก็ได้
อ๋อมันจะมีทุกวันพุธแล้วก็วันเสาร์ใช่ไหมฮะ
ใช่ใช่ครับ
เข้าเมืองมาใช่ไหมครับก็คือซื้อใบอนุญาตขุดเหมืองก่อนใช่ไหมครับแล้วก็
ใช่ใช่
หลังจากนั้นก็เอามา process ตรงนี้ใช่ไหมครับ เฮ้ยนี่คืออะไร
มันเป็นคิตตันอะจะโพไหมอะ
มีคนให้ของเราอย่างเงี้ยมันจะโชว์บอกใช่ไหมครับว่าเราจะรับหรือเราจะไม่รับก็ได้ใช่ไหมครับ
ใช่ครับก็เหมือนกับ มันจะโดนยัดของอะ
เออแจ๋วแจ๋วแจ๋วผมชอบมากผมชอบมาก
ครับประมาณนั้นอะ
แล้วอย่างนี้คือเวลาแบบสมมติว่าเราให้ของกันเนี่ยครับสมมติว่าตำรวจยืนอยู่ตรงนู้นเนี่ย แล้วผมยื่นซีเมนต์ให้คุณอย่างเงี้ยให้ยื่นปูนให้คุณอย่างเงี้ย เขาเห็นไหมครับหรือว่าเขาไม่เห็น
จะเรือหรือ ยิ่งไกลยิ่งเต็มอ่ะมันเห็นครับเห็นตัวมันเริ่มเทิมอ่ะปูนยิ่งไกลยิ่งเห็นนะครับ
แสดงว่าเวลาให้ของผิดกฎหมายก็ต้องแอบตามมุมตึกตามอะไรอย่างนี้ใช่ไหมครับตามซอยใช่ไหมครับ
พวกผมก็ในกาลาดเลยครับ
ปลอดภัยสุดใช่ไหมครับ
ก็โดนจับเหมือนกันนะครับถ้าตำรวจเห็น
คริสตัลที่เราล้างมาได้นี่เอาไปทำอะไรครับ
เอาไปขายนะครับ ไงคนยืน นั่นน่ะคนยืนเห็นปะที่คนยืนอยู่
นั่นเหรอครับ
ใช่ครับ
เอาไปขายได้เลยใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
ไม่สามารถไปทำอย่างอื่นได้เลยเหรออย่างเช่น
ได้เอาไปให้ได้ขนาดน้องผมไปขายได้ปะ
คราฟหรือว่าอะไรเงี้ยครับ
ได้ครับแต่อาวุธมันยังไม่เข้าครับ
อ๋อดังนั้นก็เลยว่าขายดีกว่า ถูกไหม
ใช่ใช่บางคนก็เอาไปตีตู้เซฟตีวอลอะไรแบบนี้
เอา
อันนี้พี่เนี่ยคันที่สองที่ผมเอง นี่คันที่สองของประเทศ
โอ้คันนี้เหรอฮะ
ใช่ครับ
เฮ้ยโคตรสวยเลยสีดำ
ไอเนี่ยคันแรก
คันนี้เป็นคันแรกเหรอครับ
ของผมอะคันที่ ใช่ของผมอะคันที่สอง
โอ้โหเซนโตโน่ ไอ
ไอเนี่ย
รถติดไฟนั่น
ไอนี่ ไอนี่กับน้องผม
limited ใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ
รถติดไฟ ทำไมมันไฟมันลุกอย่างนั้นนะครับ
หมัดไฟครับ
อ๋อมันเป็นคล้ายๆกับแฟชั่นใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
แต่ว่าไม่ได้ช่วยแบบว่าต่อยแรงขึ้นหรือว่าอะไรใช่ไหม
ไม่ จะไปรอบเมืองว่ะ
เฮ้ยมีปีกด้วย
นี่พี่ผมเห็นไหมใส่สูทดิ
เฮ้ย
ครับ
ตาเบนใส่สูทดิตาเบน
ของจริง
เฮ้ย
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 อะไรวะ
นี่คือชุดเต็มเลยใช่ไหมครับเนี่ย
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่นี่ชุด ไอ้สงครามไฟ
แสดงว่าถ้าเกิดผมไปกดเข้านี่ผมก็จะได้ชุดแบบนี้ใช่ไหม
ใช่ครับ
ใช่ครับ
เอารออะไรนะครับพี่น้องไปเอาดิครับชุดอะ
ไว้เล่นจริงๆเหรอ
เอ้ยผมก็อยากลองดูไงมันเป็นยังไงคือถ้าเราไปกดปุ๊บเราก็จะได้ชุดอันนี้เข้ามาในตัวเลยใช่ไหมครับ
อ่าฮะ
มันต้องไปใส่ที่บ้านด้วยนะครับ
ไปใส่ที่บ้านแดงอะครับ
ฮะบ้านแดง
บ้านแดงบ้านดำบ้านน้ำเงิน
อ๋อนี่ไงตึกแดง
เฮ้ยถอดก่อนเดี๋ยวโดนตี
นี่ไงตึกแดงตึกแดงอยู่ในเมืองใช่ไหมครับแดงดำอ๋อผมเห็นแล้วผมเห็นแล้วผมเห็นแล้วครับผม ซูสแคมป์
ไปขายของแป๊บนึง
โอเคโอเคโอเค
โอเค
เฮ้ยผมอยากไปดูเขาตีกันนะครับผม
เดี๋ยวจะไปดูเขาตีกันเหรอ
ใช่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 
เดี๋ยวลงไปกับพี่ก่อนก็ได้เนี่ยผมพารถฟาร์มาเดี๋ยว
อ๋อได้ได้
กลับไอ้นี่ก็ได้ เอ่อตาเบน พาเขาไปดูหน่อยดิ
ผมอยากไปดูเขาสงครามฝ่ายกันนะครับว่ามันเป็นยังไง
ได้ครับได้ครับ คือได้ครับได้ครับ
มันจะเดือดไหมหรือว่า
รัดเข็มขัดด้วยนะครับ
ได้เลยครับผมคาด belt แน่นเลยครับผม
ถ้ามุม โอเคครับ
เฮ้ยเมื่อกี้หน้ากระเหล่าทำอะไรกันนะครับ
มันเป็นอู่ช่างครับเดี๋ยวพาดูก็ได้ครับ
อ๋อนั่นคืออู่ช่างเหรอฮะ
ใช่ครับช่างก็จะรอเคสครับ
อ๋ออู่ช่างอยู่ตรงนี้
ใช่ครับใช่ครับ
อ๋อช่างหมดเลยครับเนี่ย
เอ้า
ใช่ครับตัวนี้จะเป็นโซนช่างหมดเลยครับ
อ๋อโอเคโอเคโอเค
โอเคครับ
เฮ้ย
เดี๋ยวสมมติว่าผมเหงาๆอยากโดนประแจช่างก็ต้องมาที่นี่ได้เลยใช่ไหมครับ
อ๋ออ๋ออ๋ออ่ะลองบอก
อ่ะเดี๋ยว
สักหน่อยไหมล่ะครับ
เลยครับ
ถอยเลยถอยให้ไวเลย
อ๋ออ๋อโอเคครับโอเคครับ
คุณผู้ชมฮะสำหรับ ใครนะครับที่เป็นผู้เล่นใหม่นะผมแนะนำก่อนนะครับว่าอย่าลืมนะครับดูมุมขวามือล่างของท่านดีนะครับจะมีรูปซ่อมนะครับแล้วก็อย่าลืมกินน้ำด้วยนะครับกินน้ำกินอาหารด้วยนะไม่งั้นคุณอาจจะเสียชีวิตหรือสลบได้นะครับผม บอกไว้ก่อนนะ ใช่ไหมครับ
มันจะเป็นแบบนี้แหละครับใช่ใช่ครับ
อ๋ออันนี้คือเป็นบ้านใครบ้านมันเลยใช่ไหมครับ
ใช่ครับเป็นบ้านใครบ้านมันครับน่าจะเป็นรูปสีฟ้าใช่ไหมเห็นไหมครับ แต่ปกติเราก็เข้ามาไม่ได้นะอาจจะโดนก็ได้ครับ
เออแล้วก็ออกสิครับรออะไรแล้วครับพี่น้อง
อ๋อเออได้ครับสวัสดีครับ อ๋อพอดีพาคนมาดูนะครับ
หวัดดีแมงวัน
อืมพอดีพาคนมาดูครับ
มาตบแมงวันมีอะไรไหม อ่ะไปดิครับพี่น้อง
โอเคครับ
A few minutes later.
<laughs> เขาจะเอาแล้วครับเขาจะเอาแล้วเดี๋ยวผมพาไปดู
อ๋ออันนี้คือเพื่อนคุณใช่ไหมหรือว่าไม่ใช่
เดี๋ยวผมขอล็อก คือไม่ใช่ครับ คือมันจะเป็นเสื้อสีโรงเรียนครับ อ่ะขอล็อกรถก่อนนะครับเดี๋ยวจะโดนลูกหลง
<coughs> เป็นผมอะผมเข้าไปเปิดแล้วผมไม่รอหรอกบอกให้ เป็นผมอะเป็นผมผมวิ่งเข้าไปใส่แล้ว
ลองไหมครับ ลองไหมเดี๋ยวผมว่าไฟใส่ชุดเอาไหมครับ
ไม่ต้อง
<laughs>
ถ้าเราใส่ชุดอะครับถ้าเราต่อย
อ่าครับ
ใครล้มเนี่ยหรือว่าสลบเนี่ยเราก็จะได้รับเหรียญถูกต้องไหมครับ
ถูกต้องครับจะได้รับแขกครับ เนี่ยลวงหมดละ
ร่วงหมดแล้วเหรอครับเนี่ย
ใช้เข้ามาน้อยครับ
มาหาเขาถึงบ้านเลยนะแล้วร่วงกันหมดเลยเหรอ
ก็มาแค่3 คนเองครับ
อย่างนี้เวลาถ้าสลบอย่างเงี้ยครับแล้ว
อ่า ครับ
ต้องรอ
คือเดี๋ยวเรา
ฟื้นเองเหรอหรือว่า
ต้องรอฟื้นนะครับประมาณนา2 นาทีอะครับแล้วเดี๋ยวฟื้นเสร็จเราก็ต้องถอดเสื้อเพราะว่าเราสลบรอบของเราครับแล้วก็ต้องกลับไปนอนที่บ้านของเรา
อ่ะเรา
ใช่ครับ
อ๋อแล้วเมื่อไหร่เราจะกลับมาตีเขาได้ต่อครับเพราะ
ใช่ครับ ก็มันจะเป็น cooldown ครับแล้วแต่รอบเลยว่าตั้งว่าจะกี่นาทีครับ
แต่อย่าลุกขึ้นมาแล้วต่อยกับเขาเลยไม่ได้ผิด
มันผิดครับมันผิดกติกาครับมันมีเป็นกฎอยู่
มัน ผิดกติกาเขา
ใช่ครับ
แต่อย่างนี้มันก็จะมีข้อเสียเปรียบตรงที่ว่าสมมุติว่าเสื้อดำเนี่ยมีกัน3คนแต่พวกเขามีกันเป็น10อย่างเงี้ยก็เสียเปรียบไปเลยครับ
มันก็เสียเปรียบครับถ้าเข้าแบบนี้มันก็ต้องรอแบบรอเพื่อนนะครับ ใช่ครับแต่เมื่อกี้
อ๋อนี่ไงใช่ไหมครับฟื้นแล้วอย่างงี้ใช่ไหมฮะ
ใช่ฟื้นแล้วครับฟื้นแล้วครับ แต่เขาต้องกลับไปก่อนนะเขาจะวิ่งกลับไปแล้ว แต่ว่าเพื่อนเขาจะอยู่ข้างในเมื่อกี้ขี่เขาไปเห็นไหมครับ เขาจะเข้าไปไม่ได้เนี่ยเดี๋ยวเขาจะมาขึ้นรถ
เรากดถอดชุดกดอะไรครับโทษที
ก็ทำมือเป็นตัวทีครับมันอยู่บนรถมันน่าจะกดไม่ได้ใช่ไหมครับ
ใช่ใช่กดไม่ได้ใช่ใช่
ลองไปยืนดูได้ครับมันเขาไม่ต่อยเราเขาไม่ต่อยเราลองดู แล้วก็ทำมือเป็นตัวทีอะครับ
ตัวที
ใช่ครับ
อ๋อนี่ฮะมีแค่เกงปุ๊บถอดเกงปั๊บอ๋อนี่ไงคุณผู้ชมถอดกางเกงได้โอเคถอดเสื้อเฮ้ย ของดีว่ะโอเค ได้เรียบร้อยแล้วฮะดับเครื่องได้ด้วยเหรอครับกดตัว K ใช่ไหม
ใช่ครับใช่ครับโอเคครับเดี๋ยวเขาไปสังเกต
ถ้ารถใกล้เสียอย่างนี้เรามีเครื่องมือซ่อมเองไหมครับ
มีครับ
ซื้อได้ใช่ไหมครับ
ใช่ครับมันจะอยู่ที่กล่องละ1,000นะครับ
โอเคครับคุณผู้ชมสำหรับวันนี้นะครับผมต้องขอตัวไปก่อนนะครับแล้วเจอกันใหม่ใน EP หน้านะครับผมหากใครชอบคลิปนี้นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ให้ด้วยนะครับผมบ๊ายบายครับ see you again ครับผมแล้วเจอกันใหม่นะครับผมใน EP 2